เท่งลุงเท่งลุงเท่ง ลุงเท่งคนสงขลา ครอบครัวลุงเท่ง คือลุง ไดโนเสาร์ ชะอำลุงเท่ง เท่ง บรรยากาศสวยมากเลย สวยจังเลยครับ เรือกอและ มากเลยครับโอ้โหปลาครับ ตัวสวยๆ วังทอง เพชรบุรีปั๊มลุง